เรียบร้อยทุกคนเข้าโบนัสนะคะ เข้าไปฟันสิงโตแล้วนะ มา มาดูกันนะคะ ฟันสิงโตนะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะกับช่องมิตรรักนักปั่นนะสำหรับวันนี้เรามากับค่ายเกมโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะ ค่ายเกมโจ๊กเกอร์กับเกมโรม่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับทุนเยอะหน่อยนะ ทุน สี่ร้อย บาทนะ เรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้กำไรกลับไปหรือเปล่ากับเกมนี้นะคะ เกมโรม่าอีกแล้วนะ เอาใจสายทุนน้อยนะ แต่ว่าวันนี้ขอทุนเยอะหน่อยก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ปรับ bet ขึ้นก่อนก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ใส่ bet สามสิบ บาทเลยนะ เริ่มต้นเลยนะคะ มา สำหรับใครนะที่ไม่อยากพลาดการติดตามคลิปหรือว่าเทคนิคการปั่นสล็อตโรม่านะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ จะไม่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปนะ มา bet แรกเราก็ใส่ bet สามสิบ บาทเลยนะ เทคนิคการปั่นสล็อตโรม่าเหมือนเดิมนะคะ เราจะปรับเป็นโหมดเทอร์โบนะคะ อ่า มาเข้าอีกนะคะ มา สำหรับเกมโรม่านะคะ เงื่อนไขของเกมก็เหมือนเดิมนะคะ เข้า สี่ combo นะคะ เราได้ เราจะได้เข้าไปลุ้น free spin นะ สี่ ครั้งนะคะ ห้า combo นะ free spin ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ หก combo free spin สิบ ครั้งนะคะ เจ็ด combo ยี่สิบ free spin เลยนะทุกคน มาเข้ามาอีกแล้วนะคะ มา เราจะได้เข้าไป free spin หรือเปล่ารอบนี้ ยังไม่ถึง สี่ combo นะคะ ยังไม่ถึงการเข้า free spin นะคะ สำหรับใครนะที่อยากเล่นตามนะ อย่าลืมนะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับเว็บที่เราเล่นเราเราจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ อืม มา มาแล้วนะ เทคนิคของเราก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเล่นเข้านะ เราจะหยุดเกมไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ปรับ bet ขึ้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าเกมโรม่านะวันนี้นะ มันจะแจกหรือเปล่านะ ช่วงสงกรานต์แบบนี้นะ เกมมันจะแจกจะแตกให้หรือเปล่า เรามาลุ้นไปดูพร้อมกันเลยนะคะ มา ก็ถือว่าเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ว่าเข้าไม่เยอะนะทุกคน มาลุ้นนะว่าวันนี้เราจะได้เข้าไปฟันสิงโตหรือเปล่านะ กับโบนัสสามตัวนะคะ อ่า ดอกนี้เข้ามานะ สอง combo อยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ ปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกันนะ วัดใจไปเลยนะคะวันนี้ มา โบนัสไม่ค่อยลงมานะทุกคน ตอนนี้ทุนเราก็ลดลงเหลือร้อยหนึ่งแล้วนะ มายังเข้าลายอยู่นะคะ อือหือ น่ากลัว เรียบร้อยทุกคนเข้าโบนัสนะคะ เข้าไปฟันสิงโตแล้วนะ มา มาดูกันนะคะ ฟันสิงโตนะ กับเบ็ดหกสิบบาทนะคะ รอบนี้ ไปกันเลย เอาไหนดี อันกลาง อ่า ดาบทุกอันนะ เรียบร้อยทุกคน โดนแล้วนะคะ อ้าว เบ็ดหกสิบคูณสิบนะคะ อยู่ที่หกร้อยนะคะ มา โอ้โห โดนโล่นะ ไม่เป็นไรนะ เรายังเหลือสองชีวิตนะ ไหนดี อ่ะ อันเดิม โดน โอ้โห หลบนะ มา โอ้ โล่หมดเลยนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งนะทุกคน มาลุ้นนะคะ ว่าเราจะได้ฟันอีกหรือเปล่า โอ้โห โดนโล่อีกแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ถือว่าได้นะคะ ทุนเรามาสี่ร้อยนะคะ ตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะ ที่หนึ่งพันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ ที่เราเข้าไปฟันสิงโตแล้วเราได้นะคะ มา เด้งมาพันสองแล้วนะ ตอนนี้ได้กำไรมาแปดร้อยนะทุกคน มา สปินต่อนะ วันนี้เราจะไม่เอาเยอะนะ ไปยาวๆเลยนะวันนี้ มันเขาจะแจกนะ เราขอปรับเบ็ดขึ้นก็แล้วกัน ใส่เบ็ดร้อยห้าสิบมา ไปอีก มายังเข้าลายเรื่อยๆนะคะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะทุกคน ขอสปินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ อย่าลืมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากเล่นตามนะสำหรับเว็บที่เราเล่นนะ เราจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะคะเหมือนเดิมนะทุกคลิปนะคะ ใครนะสนใจอยากเล่นตามนะก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะหรือว่าแอดไลน์แอดไปได้เลยนะคะสำหรับเว็บที่เราเล่นเนาะ อ่าแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากทราบนะโปรโมชั่นของทางเว็บนะ สามารถทักไปสอบถามพี่ๆแอดมินได้เลยนะคะ มา มาดูกันต่อนะคะ bet ร้อยยี่สิบนะทุกคน ไม่ใช่สิ bet ร้อยห้าสิบนะ อ่า พูดผิดนะทุกคนนะ โรม่าไม่มี bet ร้อยยี่สิบนะ มี bet ร้อยห้าสิบนะ bet สูงสุดของเกมเลยนะคะ ไม่เข้าทุกคน ถ้าไม่เข้าขอปรับ bet ลงนะคะ มา เอาลงดีกว่านะ มันเหมือนมันจะไม่เข้านะกับ bet นี้นะ มา bet หกสิบเหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นนะว่ามันจะเข้าฟันสิงโตอีกหรือเปล่านะ หรือว่าจะเข้า free spin ให้หรือเปล่านะ มา ดอกนี้เข้าที่หกร้อยหกสิบบาทนะทุกคน โอ้ big win เลยนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะสอง combo นะคะ เด้งมาที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่ะ ถือว่าได้กำไรเยอะแล้วนะกำไรตั้งพันกว่าบาทนะ เหมือนที่บอกไปนะสำหรับเทคนิคของเรานะ ถ้าเล่นเข้านะจะเบรกเกมไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะ spin ต่อนะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ไม่เข้า อ่ะ มา วันนี้ bet หกสิบมานะทุกคน bet ร้อยห้าสิบไม่เข้านะคะ bet หกสิบได้เข้าไปฟันสิงโตนะ แล้วก็เข้า combo บ่อยมากนะ สำหรับเว็บที่เราเล่นนะ เหมือนที่เราบอกไปนะ ค่อนข้างที่จะเข้านะคะ เกมค่อนข้างที่จะแตกบ่อยมากๆนะคะ ใครสนใจนะ อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนนะ แล้วก็ add ไลน์แอดไปได้เลยนะ สามารถทักไปสอบถามพี่ๆแอดมินได้เลยนะสำหรับโปรโมชั่นนะ สมัครสมาชิกใหม่นะ ฝากเพียง ยี่สิบเก้า บาทรับไปเลยนะ หนึ่งร้อย ทันทีนะคะ แล้วก็มีโปรสมัครสมาชิกใหม่นะ เยอะมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะ สามารถ add ไลน์แอดหรือว่า add ไลน์แอดแล้วก็กดลิงก์ได้เลยนะ พูดผิดอีกแล้วนะทุกคน มา ได้กำไรแล้วนะคะ เล่นสล็อตนะ ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเล่นตามนะ แล้วก็บุคคลที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะ ไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดนะคะ เล่นได้กำไรก็ควรออกไปถอนนะทุกคน โอ้ดอกนี้เด้งมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราถือว่าได้เยอะนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอสปินต่อนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ถ้าไม่เข้ายังไงเราจะขอตัวไปถอนนะคะ มา ปรับ bet ขึ้นเป็น bet เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ มาดูนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าเราจะออกไปถอนแล้วนะคะ ถือว่าได้กำไรแล้วนะ เด้งมาที่พันขนาดนี้นะทุกคน มา ไม่เข้านะ ยังไม่มา อ่ะ มา ดอกนี้ที่ร้อยห้าสิบนะคะ เด้งมาพันห้านะ กำไรเป็นพันแล้วนะทุกคน เป็นอีกนิดนึงก็แล้วกัน ถ้าไม่เข้าจะไปถอนแล้วนะคะ มา มา เรา เราคิดว่าพอแล้วนะสำหรับวันนี้เนาะ ถือว่าได้กำไรเยอะแล้วนะ กับทุนสี่ร้อยบาทนะ อย่าลืมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นตาม อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์แอด เว็บที่เราเล่นได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากพลาดการติดตามคลิปอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ด้วยก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ